สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเอกครับ วันนี้นะครับก็พามาดูที่ดินอีกแล้วนะครับ ก็เป็นที่ดินครับ แปลงนี้พิกัดอยู่ที่คลอง8เองนะครับ คลอง8ธัญบุรีนี่เองนะครับ ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณสัก900 เมตรก็ถึงที่แล้วนะครับ ที่ดินก็เป็นแปลงขนาดไม่ใหญ่ครับ 50 ตารางวานี่ถือว่าพอเหมาะพอดีเลยครับ ก็แปลงนี้ครับด้วยโปรโมชั่นพิเศษครับ ราคานะครับ ราคาพิเศษจริงๆนะครับ ให้สามารถทั้งผ่อนแล้วก็เงินสดแล้วก็เงินผ่อนได้นะครับ ด้วยพื้นที่ขนาด 50 ตารางวา เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าที่แปลงนี้มีความพิเศษยังไงนะครับหนึ่งนะครับก็เข้ามานะครับ ทางสะพานเจริญลาภเลยนะครับ เข้ามาประมาณสัก 50 เมตร เราจะเจอตลาดนะครับ ก็มีทั้งตลาดไปรษณีย์ ร้านทองครับ แล้วก็หาของกินได้ง่ายสะดวกนะครับ ห่างจากตลาดเข้ามาอีกประมาณสัก 700 เมตร ตรงนี้ก็จะเป็นที่ดินของเราแล้วนะครับ ก็เป็นที่ดินเปล่านะครับ ผมพามาดูนะครับนี่เลยครับ ก็เป็นที่ดินเปล่าขนาด 50 ตารางวาตรงนี้ที่เราเห็นเลยนะครับ ไฟฟ้าประปามีพร้อมนะครับ เพราะว่ามีเสาไฟอยู่หน้าแปลงอยู่แล้วนะครับคูระบายน้ำก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็เดิมเป็นที่ดินจัดสรรเดิมครับเราเอามาจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยครับ ถนน ก็อาจจะเป็นถนน ครับ อนาคตก็อาจจะเป็นคอนกรีตครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าซื้อเก็บก็มีกำไร ซื้อไว้ใช้ก็น่าสนใจมากครับ เพราะว่าที่ดินขนาด 50 ตารางวาสามารถเหมาะสร้างบ้านได้เลย แล้วก็บอกได้เลยนะครับว่าแปลงนี้ถูกกว่าเช่าจริง ๆ ครับ ถูกกว่าเช่ามากนะครับ เพราะว่าถ้าเช่าบ้านหลังหนึ่งก็มา 4-5 พันมาผ่อนดินที่นี่เนี่ยอีก 5 ปีได้เป็นเจ้าของถือว่าเหมาะมากนะครับ คุ้มมากเดินทางเข้าออกสะดวก สั่งของ Grab Bike foodpanda ก็ง่ายนะครับ เพราะว่าจากที่ถนนที่เราเห็นเห็นไหมครับ ด้านหน้าก็จะเป็นโครงการของแคปิตอล เห็นไหมครับ ก็เข้ามาเลยโครงการมาหน่อยก็จะเป็นที่ดินแล้วนะครับ นี่เลยครับ ความกว้างขอบเขตนะครับ 50 ตารางวาขนาดไหน ด้านหน้านี่กว้าง 12 เมตรครับ ด้านหน้าจากเส้นสีแดงนี้นะครับ มาถึงนี่เลยครับ นี่ครับ ด้านหน้าครับ พามาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้ากว้างขนาดไหนนะครับ ที่แปลงนี้ครับ ไปชนสุดกำแพงเลยนะครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นโครงการหมู่บ้านเจริญลาภนะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่นะครับ มีคนอยู่เยอะมากครับ ที่ดินของเราก็ติดกับเจริญลาภเลยเหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ หรือถ้าใครที่ชอบทำสวนบ้านสวนก็สามารถทำได้นะ 50 ตารางวาหน้ากว้าง 12 เมตรเนี่ยถือว่าเหมาะและก็คุ้มจริงๆนะครับ ก็ที่เราเห็นนะครับ ก็จะเริ่มจากแปลงด้านนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็ ชาวบ้านมีคนอยู่มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับที่นี่ครับเข้ามานิดเดียวก็ถึงแล้ว เป็นที่ดินในเมืองแปลงเล็กขนาด 50 ตารางวา ซึ่งบอกเลยเลยว่าหายากมาก นี่ก็มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะครับ แล้วก็ทุกเงื่อนไขนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษให้คุณสามารถผ่อนได้ยาวๆ 5 ปี ผ่อนกับทางโครงการได้เลยครับ ท่านใดที่อยากจะมีที่ดินเป็นของตัวเองสักแปลง อยู่ไม่ไกลจากเมือง โทรมาหาเอกได้เลยครับ 088 145 1155 สวัสดีครับ